เพื่อนนี่ครับเหยื่อ ทรงเหมือนครับ ราคาที่อย่างที่บอกเรายังบอก ครับจะบอกทีหลังครับ ดูโอครับ ครับจะมีเสียง เล้าปลาหน่อยครับ แต่เบ็ดก็ ใช้เบ็ดเดิมๆครับ ไม่ได้เปลี่ยน ครับ มา ดู action กันครับ ถ้าโดนก็จะดูว่า โอเคหรือเปล่าครับ ครับเพื่อนติดตามรับชมกันครับ
ตื่นขึ้นมาต้องสู้กับงาน จะเหนื่อยแค่ไหนไม่มีสิทธิ์บ่นเพราะเราเป็นคน ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขา โชค
ถ้าวันไหนกับข้าวตลาดไม่อร่อย งั้นคอยพี่หน่อย เดี๋ยวพี่ต้มปลาให้กิน โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
ครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาครับ สวัสดีเช้านี้ครับเพื่อนๆก็ วันนี้มาพามาหมายเดิมครับแต่เราจะ มาลองดูเหยื่อที่ทรงคล้ายครับ ของเพนซิลในราคาที่ไม่แพงครับเราจะบอกทีหลังว่าราคาเท่าไหร่ ขอดูผลงานก่อนนะครับ ก็หมายก็อย่างนี้ครับ ดูครับสภาพหมายเช้า ครับคืนเงียบมากเลยลมเงียบครับ ก็น่าจะมี ตัวหรือเปล่าก็ มาติดตามติดชมครับ เดี๋ยว ยังไงผมขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับเพื่อนๆ